ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์หน้าขี้ค่ะ มีสูตร จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ ซึ่งโอปอเป็นผู้ไปเรียนมาเมื่อวานนี้เรียนเบิดมือว่าซั่นบ่ธรรมดาเด้สูตรสามตัวตรงๆ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากชมสูตรสามตัวรวยเร็วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องในเด้อค่ะ สถิติเก่าน่ะบ่เคยพลาดบ่เคยหลุดเนาะพี่น้องบ่เคยหลุดจักเทียสูตรตลอดชีพพร้อม เพียงแต่ว่าหาหลักร้อยให้เจอนะคะเพิ่นสิให้มาเพิ่นสิบ่ให้แค่หลักร้อยเท่านั้น ถ้ามีหลักร้อยแม่นๆผู้ใดมีหลักร้อยที่แม่นที่สุด ส่งมาทางช่องเนาะค่ะ เบอร์โทรก็ add ไลน์เด้อค่ะ เด้อมันจังสิเห็น ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ นะคะ หรือว่าโทรเอาก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ ตอนนี้ทางทีมงานหาแค่หลักร้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะค่ะ เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางมีความเสี่ยง บาดนี้เสียให้โอปอเพิ่นเป็นผู้อธิบายที่มาที่ไปของสูตรคำนวณนี้เนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีโอปอค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดนะครับวันพระเนาะครับมาขอโชคขออนุญาตภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะครับคือวันนี้ลูกจะมาแบ่งปันแนวทางนะครับแบ่งปันสูตรฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือคุณพ่อที่อยู่เพชรบูรณ์นะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่สอนสูตรนะครับสอนสูตรให้กับผมเนาะก็เหมือนว่าเป็นลูกคนนึงเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนนึงนะครับผมก็เป็นสูตรสามตัวนะครับเป็นชุดสามตัวสามตัวตรงสามตัวโต๊ดนะครับผม
ค่ะ ขออนุญาตเด้อวันพระก็ได้ เข้าตลอดได้บ่ค่ะ
อัน ก็ถามว่าเข้าตลอดไหมที่ผมไล่สถิติเก่าคุณพ่อดูนะถ้าเกิดเป็นเลขเบิ้ลอย่างเงี้ยเหมือนงวดสามสามหกนี่คือหลุดนะครับ เอฟ ซี ครับหลุดนะไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับ
บ่
แต่ถ้าเบิ้ลเบิ้ลคือไม่เข้านะครับ
ค่ะบ่เบิ่นเลย
ถ้าถ้าไม่เบิ้ลเนี่ยมันมานะครับมาทั้งสามตัวตรงสามตัวโต๊ดนะครับไม่รู้จะตรงหรือโต๊ดนะครับอันนี้ผมไล่สถิติเก่านะครับ
อืม อืม
เอฟ ซี ครับอ่าเป็นสูตรสามสิบหกหางของคุณพ่อเนาะเออแต่ว่าคุณพ่อบอกว่าให้ทางโอปอเนี่ยไปหาเลขหลักร้อยที่แม่นๆมานะครับนะครับแล้วก็จับใส่เลยโอ้ผมเรียนทั้งวันเลยเมื่อวานผมเรียนกับคุณพ่อทั้งวันเลยนะครับเรียนทางโทรศัพท์นี่แหละครับผมคุณพ่อก็เมตตานะฮะคืออยากแบ่งปันนะครับคุณพ่อก็อายุมากแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะแบ่งปันก็เอาโอเคขออนุญาตพูดแทนคุณพ่อเนาะ
อืม เพิ่นได้จักปีแล้วค่ะ
เจ็ดเกือบเจ็ดสิบแล้วล่ะครับผม
อื
ก็คืออยากจะ
มถ้าโอปอซื้อถูกนี่ก็สิแบ่งปันน้ำใจไปหาเพิ่น
แบ่งปัน ครับอยากใช่อยากจะแบ่งปันไปให้คุณพ่อด้วยนะครับ
อืม เพราะว่าเป็นเจ้าของสูตร
อ่า เป็นเจ้าของสูตรนะครับอันนี้ลูกหลานก็ไม่ลืมนะไม่ลืมนะฮะเป็นสูตรของคุณพ่อ
เพิ่นจั่ง เพิ่นจั่งใดจั่งให้โอปอมา
เขาว่าดูท่าทางโอปอ เป็นเป็นคน ทำบุญอะไรประมาณนี้คือว่าบอกบุญคนอื่นอย่างเงี้ยครับอ่าก็เลย บอกมานะครับถูกชะตาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลย เออเอาปกติผมก็ได้สูตรมาทุกสูตรทุกสูตรที่อาจารย์ส่งมาแต่ว่า ก็ดูบ้างดูผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาก็ดูทุกเจ้านะแต่ก็มาสะดุดกับของคุณพ่อของคุณพ่อคือชุดสามตัว สามตัวตรงสามตัวตัวผมก็เลย เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะฮะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่ออะไรก็เลยคุณพ่อเมื่อวานโทรมาหาผมก็เลยว่าคุณพ่อครับขออนุญาตนะพ่อเนาะไล่สูตรเก่าๆของคุณพ่อมาให้ผมดูหน่อย
เอาเอาสถิติมาเบิ่งหน่อยค่ะ
อ่า ดูก่อนเลยดูงวดล่าสุด
สถิติเก่าเป็นจั่งใด
มีสามสิบหกหางนะครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าปล่อยสามสิบหกหางก่อนแล้วก็จะ
ยกยกหันมา
ตัดให้นะครับชุดเต็มสามสิบหกหางนะครับนี่
อืม
อันนี้ชุดนี้นะครับ
นี่บ่อัน อันนี้แม่นหยังที่มันเข้าแล้วบ่หรือว่ามันเข้า
ชุด ชุดที่ออกไปเมื่อวันสองวันเนี่ย
โอ้แม่นอีหลีตัวละมัน
ใช่ นี่
แปดหกเจ็ดเอ้าเข้าของเพิ่นอยู่ตัว
แปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ดครับ นี่ผมก็เลยอยากมาแบ่งปันเอฟ
โอ้จับนิ่งๆมันมีจักตัวนี่คือหลายแท้
ซีนะ สามสิบหกหาง
สามสิบหกคุณบ่
แต่ว่ามันเข้าตรงโต๊ดนะครับผมเออเป็นเป็นอีกหนึ่งแนวอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจ
โอ้ คือซื้อหมดหมดตั้งสามสิบหกเลย
ใช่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 
บ่มีหลุดแต่ว่า
แต่อย่าว่าเยอะเนาะ
มันหลายเนาะ
อ่ะผมผมก็ยังตกใจเลยว่าหลายแต่ว่าลองพิจารณาดูดีๆครับ
อืม เฮาก็ซื้อน้อยๆแต่ว่าต้องหาหลักร้อย หลักร้อยเพิ่นบ่ให้มาบ่ค่ะ
ท่านก็ยังไม่เก่งยังยังไม่เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าให้ผมหาหลักร้อย
ท่านท่านไม่ค่อยได้หลักร้อยมา
ใช่ อันนี้ถ้ามีหลักแปดนี่นะครับ
อย่างว่าพี่จักหน่อยนะทางพี่เบิ่งนำบัดนี้
นี่ อันนี้คือชุดล่าสุดที่ผ่านมา
อื
นะครับ
ม แปดหกเจ็ด
ใคร ใครจะว่าเยอะดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
อันนี้มันออกตรงตัวนี้
ตรงๆนี่อ้าวเดี๋ยวจะให้ดู
ป๊าดออกตรงๆอยู่ตัวนี้
จะให้ดูอีกอันนึง
อืม
หลักศูนย์
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกบางหันนี่ลืมลืมกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อนเบิกทรัพย์ใจเย็นๆนี่มีหลายสูตร นี่อันนี้ชุดศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
นี่ชุดศูนย์สี่หนึ่งนะครับ
เอออันนี้ย้อนหลัง
อันนี้ เขาเคาะระฆัง <laughs> เข้าแล้วเข้าแล้ว <laughs> นะครับ
โอ
นี่ชุดศูนย์สี่หนึ่งนะครับ
้ เอาย้อนไปเลยบาดนี้
อ่าชุดศูนย์สี่หนึ่งเนาะอันนี้ผมให้ดูสถิติเก่าของคุณพ่อนะฮะ ที่ท่านให้สูตรมานี่นะครับอีกสูตรหนึ่งที่เข้าห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ นี่ท่านจดสถิติเก่ามาคือชุดสามสิบหกหางนะครับ
ห้าศูนย์สามกับแมนโอ้
อืม นี่นะครับ ชุดนี้หากินได้ตลอดชีพเพื่อนว่าอย่างนี้เนาะท่านว่าอย่างนี้นะ
โอ
อื้ม
ย้อนกว่านี้มีอีกบ่ค่ะหรือหมดอ่ะ
มีอีกครับแต่ว่า
บ่ได้เฮ็ด
ถ้าเบิ้ลไม่ไม่ได้ทำผมทำแค่งวดืที่ใกล้ๆแค่นั้นเอง
อ ม
มีแต่งวดสามสามหกนะครับที่หลุดนะครับ
ค่ะเอาเอาล่าสุดเนี่ยค่ะบัดนี้ โอ้แม่นของเพิ่นอีหลีตัวละ
แต่งวดที่เบิ้ลเบิ้ลตรงไหนคืองวดที่ออกสามสามหกอย่างนั้นหลุดครับถ้ามีเบิ้ลอย่างนั้นครับ เดี๋ยวเนาะ นี่นะครับ
อันนี้คือล่าสุดเนาะแปดหกเจ็ด
อันนี้คือล่าสุดครับ แปดหกเจ็ด
โอ้น่าสนได้ละเนาะ
เออ ผม ผมก็เลย เออ มันน่าสนใจไง ผมก็เลยเอามาฝาก
อื
เอฟ ซี
มมีทั้งหมดกี่ตัวนะ
มีทั้งหมด สามสิบหก หางครับ
กันตัวละสิบบาทนี่ก็บ่ฮอดพันเนาะ
ใช่
แต่ว่าซื้อหลายบ่ได้มันหลาย
ครับ อันนี้เป็น สามสิบหก หางนะครับ
แปดหกเจ็ดมาตรงๆค่ะบัดนี้ตอนนี้โอปอหาหลักร้อยบ่ค่ะ
ตรงๆครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทาง <laughs> เดินทางหาหลักร้อยอยู่
อ
อ่า
ื
อย่างเช่น
มคือต้องการหลักร้อยที่แม่นที่สุด
ใช่ ใครมีหลักร้อยแม่นๆน่ะ ทักหาผมด่วนเลย
โอ้แบบ
เนาะ ใครไม่ ใคร ใครที่แม่นหลักร้อยเนี่ยครับ
คือถ้าถ้าหลักร้อยแม่นนี่คือถือเลยเลขถือสามตัวเลย
ไม่สาม ไม่สามตัวตรงก็สามตัวโต๊ดแหละครับผม
โอ
ถ้าหลักร้อยแม่นนะฮะ
้
อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็ไม่การันตีนะว่ามันจะเข้านะแต่ว่าถ้าติดเบิ้ลก็คือหลุดเลยแหละครับ
อืม
อืม
สามตัวนี่เขาตลอดชีพ
สามตัวตลอดนะครับแต่ก็ไม่รู้แหละ
แต่ว่าให้
อันนี้เป็นงวดแรกที่ผมได้หา
นอกจากเลขสิมาเบิ้ลแม่นบ่
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าหลักร้อยไม่แม่นก็หลุดเหมือนกันนะครับ ต้อง ต้องหาหลักร้อยที่แม่นๆนะครับ สำหรับเซียน เซียนหลักร้อยที่แม่นนะครับผม
เอาผู้ใดเป็นเซียนหลักร้อยโทรหาโอปอด่วนเลยค่ะ
ใช่ เมื่อวานผมเรียนทั้งวันผมจดทั้งวันว่าตัวเลขมันต้องมาแบบนี้ต้องมาแบบนี้นะครับ
คือตอนนี้บ่ทันได้ปล่อยเพราะว่าหาหลักร้อยบ่ทันได้
ผมหาหลักร้อยยังไม่ทันได้ แต่วันนี้มาหาแม่เพชร แม่เพชรบอกมีหลักสี่ หลักร้อย
มีสี่กับหยัง
สี่กับหนึ่งนะครับ
สองหลักคนนี้
สองหลักเนี่ยผมอยากจะหาที่มันหลักเดียวน่ะ หลักเดียวที่เป๊ะๆนะ
เพราะว่าหลักเดียวก็หลายแล้วแม่
ใช่ใช่ มันสามสิบหกหางนู่นแหละครับ มันเยอะนะ
เออ
อืม
จังว่านี่ล่ะคันบ่ได้อีหลีก็สิเอาสูตรของคุณแม่เพชรหลักร้อยเพิ่นให้หนึ่งกับสี่มาแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเอาหลักใดเท่านั้นเนาะ
ใช่ ใช่ เนี่ยครับ สมมุติว่า
คือตอนนี้ค่อยๆพิจารณาไป
สมมุติเนี่ยผมเตรียมเอกสารเตรียมมาหมดเลย ถ้ามีหลักสี่เนี่ยผมก็จะมาจับในนี้นะฮะ มาจับในนี้นะครับ
อืม
มันก็จะ
กันหลักหนึ่งเนี่ยบัดนี้มีบ่อยู่หั่น
มีครับผมเอามาหมดทำผมทำการบ้านมาหมดเลยเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับ
ซื้อมันถือสามตัวเลยว่าติ
ใช่
แต่ว่าหันหลักร้อยนี่บ่คันได้ซัวก็เลยบ่คันได้ปล่อยเนาะ
สำหรับ ครับสำหรับแอดมิน
อันนี้อันนี้เบิ่งคร่าวๆบ่จ้ะ
ใช่ คร่าวๆคร่าวๆนี่มีหมดนะครับผมผมคำนวณให้พ่อคำนวณช่วยกันวิธีสอนคำนวณแบบนี้แบบนี้ได้สาม
ก่อน อ๋อ อืม
สามสิบหกหาง
คือขีดขาหม้องนั้น
อันนี้ผมจดผิดมันเบอร์
อ๋อมันหลายหลายเมาเลข
<laughs> ใช่ใช่ใช่เมาเลข
เอาให้พิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะเอฟ
<laughs> ใช่ครับ
ซี ผู้ใดที่หาหลักร้อยมาแม่นๆโอปอก็สิปล่อยเลยเพอตอนนี้บ่คันกล้าปล่อยเพราะว่าบ่คันมั่นใจหลักร้อยกำลังตามหาหลักร้อยเนาะจ้ะ
อืม ใช่นี่ไง เหมือนงวดก่อนที่ว่าศูนย์สี่ใช่ไหม
อ๋อแม่น
หลักศูนย์เข้าเต็มเต็มเลยครับผมศูนย์สี่หนึ่ง
โอ้เจ้าสร้างได้พอซาแท้เนาะ
อ่าศูนย์สี่หนึ่งนี่นะครับเต็มเต็มเลย
อืมเป็นแนวทางเด้อส่งหลักร้อยมาพี่น้อง
นะครับ อ่า
ส่งมาปุ๊บทางช่องก็สิเปิดเผยทันทีเลยเนาะโอปอเนาะ
ใช่
ค่ะเอาพิมพ์ว่ารอไว้นะคะ
งวดก่อน งวดก่อนหลักแปด แปดหกเจ็ด
อื
อืม
ม
เอฟ ซีสามารถดูได้
นี่ล่ะเฮาสิหาหลักมาได้บ่หาแค่หลักร้อย
ใช่นั่นแหละครับ F เอฟ ซี อย่าเพิ่งว่าเด้อว่าเลขเข้าแล้วถึงมาเขียนไม่ใช่นะครับผม
มันพึ่งพ่อ
ผมเพิ่งเจอนะครับ อย่าเพิ่งว่าผมเด้อ
เออมันพึ่งพ่อก็ต้องมีนับหนึ่งแหละจังนับสองเนาะ
ครับ อืม
เอาไผรอพิมพ์ว่ารอไว้พี่น้องค่ะ ขอบคุณโอปอเนาะค่ะให้พิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะ
ครับผมครับ แล้วจะเก็บไว้ซื้อคนเดียวมันก็ไม่คือ แบ่งปันเอฟ
เออ
ซี ดีกว่า
บ่แบ่งจังไดหาหลักพี่น้อง
เออ ใครมีหลักร้อยนี่ทักหาผมด่วนนะเอฟ
เออ ทักมาเลยเอาแบบบ่ต้องหลุดจังหวัดเนาะ
ซีเนาะ ครับ เดี๋ยวจะรวยไปพร้อมๆกัน
สาธุค่ะเป็น
<laughs> ครับผมครับผมครับ ขอบคุณครับ